กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับผม เนื้อตุ๋น ตุ๋นไว้โดนๆ เปื่อยๆ เลยครับผม เอ้า มันเป็นขากล้องมันเป็นจั่งซี้วะ โอ้ย มันก็เป็นจั่งซี้ โอเค โอเค ยังสิได้อยู่เนาะ โอเคครับผม ไอ้ตัวยุ่งก็อยู่เหมือนเดิม ตัวยุ่ง มานี่ มาดีก่อนเร็ว <laughs> สวัสดีครับ อุ้ย ฮะ ก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวไหม เนื้อตุ๋น เนื้อเปื่อยๆ โอเค ไป ไปเล่นไป ไป ไป ครับ ครับ มีหนังไก่ผมครับ กินกับเลย แซ่บมาก เสียดายแต่บ่มีบักพริกมั้ง นึกว่าพริกแห้ง ว่าพริกสดๆ โอ้ กะปิ ลืมเอากะปิออกมา สำคัญที่สุดเลย บอกเลย ลงมาเดี๋ยวนั้นอันตรายนะลูก ขึ้นไปนั่นกัน เส้นแบบ อื้อหือ เส้นสปาเกตตี้ครับผม ก๋วยเตี๋ยว มักเส้นสปาเกตตี้ คิดพ้อกินจากแบบ นี่ เส้นไหม เฮ้ย เคยกินบ่พี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเส้นสปาเกตตี้ แซ่บมาก รับรอง แป๊บนึงเด้อ เอากะปิมาก่อน ลืมคั่วพริกว่ะ
ขึ้นไปทำอะไร
เอาตัวเองไม่ลวกมันเหรอ
ต้มไง นี่ไง ต้มน้ำอยู่
ตับไม้ก่อน นี่ มาแล้วครับผม กะปิ พริก รับรองแซ่บมาก น้ำเย็นๆ พริกแห้ง พริกแห้ง หอมๆ กะปิครับผม ลงไป แซ่บมาก ใช่ไหมลูก หืม ให้ละลายก่อน กะปิละลาย คนใส่กันมา เนื้อเปื่อยๆ เลยพี่น้อง เนื้อแบบ โอ้ย พุ้นนะ พุ้นนะ เนื้อไหม รับรองแซ่บมาก พี่ เนื้อมันเปื่อยๆ เลยพี่น้อง พุ้นนะ ชิมเนื้อตอนแรกเลย <laughs> ลายไอ้ป่าครับผม หนังไก่ครับ คักคัก ระวังเลยลูกตกเลย คักเลยพี่น้อง นะเส้น เส้นฮ้อนมัน เคยกินราเมงบ่ มันคล้ายเส้นราเมงเนี่ย โอ้พริกโกลาโอ้พริกแห้งเผ็ด เผ็ดครับ แซ่บมากครับผมหอมกะปิ โอ้ผมมีพริกความโอ้เผ็ดครับ โอ้น้ำตาไหลเลยพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเส้นสปาเกตตี้ครับผม เอามา ลงเป็นบ่ล่ะขึ้นเป็นลงเป็นบ่ มึงเดี๋ยวพี่น้องมึงเดี๋ยว ยืนอยู่มองนั่นแหละ ขึ้นไปนั่งขึ้นไปยืน โอ้ย คักอีดี โอ้ยน้ำแบบ น้ำซุปแบบ ของคนเข้าใจ ได้ได้ บ๊ายบายครับ ดีใจ เห็นแม่เป็นหยอกอยู่ ก็มาเก่ากันแล้ว แซ่บหลายพี่น้อง รับรองบ่ผิดหวังครับผม เบื่อเส้นก๋วยเตี๋ยวธรรมดาแล้ว เส้นมาม่ากินดู จะมีเราก็กินดูแล้ว เห็นเขาเจ้าแบบเฮ็ดกิน ราเมงจั่งซี้แบบ ลองบ่ผิดหวัง แซ่บมากเลย เข้ากันคักครับผม พริก หอม ลองพี่น้อง แซ่บมาก เอาหนังไก่บ่ มากินแคบหมูหนังไก่ <laughs> เน้นเสียงว่ากรุบกรับกรุบกรับเนี่ย เนื้อแบบนี้ ลูกชิ้นแบบ ลูกชิ้นเนื้อ แซ่บมากครับผม น้ำมันเย็น ชุ่มคอแน่เลย ครับผม บ้านมาใส่ตัวเดียวอีกวัน สองตัว เนี่ยแบบ แล้วแต่ ตายว่า หนังไก่ โอ้ย ให้ชิ้นหนึ่งอ่ะ รับรองแซ่บมากครับผม ลองเอาเลย พริกหอมๆ เข้ากันครับ หอมกะปิ กินมาตอนเช้า อย่าตกเด้อ อยู่สิ ครับ แซ่บคักพี่น้อง บอกเลยบ่ผิดหวัง <coughs> น้ำซุปแบบ พริกอันตรายนะ ระวังนะ ใส่นิดๆ เผ็ดเด้อพริกอะ พริกเฮียนหลังนี่บอกเลย
จริงเนาะ แล้วปั่น
ปั่นเอา ปั่นเอา เมิดแอดแซ่บพี่น้อง แซ่บมาก นี่ น้ำนี่เด้มชุ่มคอ
เออ เผ็ดว่ะ ใส่นิดเดียวเองอะ
พริกบอกเลยระวังนะพริกเนี่ย แซ่บมากครับผม <coughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ Isanpower พ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ กดไลค์กดซับสไครบ์ให้นะเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ